วันนี้จะพาไปชม unseen สระบุรี มหาเจดีย์ทองคำ 500 ยอด วัดป่าสว่างบุญ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี และเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินปางปรินิพพานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จุดแรกจะพาไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้านในองค์เจดีย์สักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ด้านบนเพดานประดับด้วยกระเบื้องโมเสสแซมกระจกสี เป็นลวดลายลักษณะเฉพาะ จากนั้นพาไปเดินชมองค์เจดีย์บริวารที่มีถึง 500 องค์ ลักษณะคล้ายกับเจดีย์แบบพุกาม หลังจากนั้นเดินไปด้านหลังจะพบกับพระพุทธรูปหินปางปรินิพพานที่สร้างจากหินเพียงชิ้นเดียว มีความสูงถึง 219 เมตร เทียบกับตึก 16 ชั้น เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สำหรับใครที่มาสระบุรีแนะนำวัดนี้วัดป่าสว่างบุญ